สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาตัด เปิดรองทรงสูงเปิดข้างนะครับ แล้วก็ข้างบนลูกค้าจะไว้มัดนะครับ เราก็วันนี้จะตัดแบบ ช่างแบบโบราณเลยครับ จะใช้หวีเล็กนะครับ ลองขึ้นทรงดูนะครับผม เราจะไม่ได้ ไล่เฟดนะครับ เราจะจัดให้ทีเดียวเสร็จเลยนะครับ ผมเราก็จะใช้หวีเล็กลองบนนะครับ สร้างให้มันนวลไปเลยครับ ผมสร้างให้มันนวลแล้วก็ ให้มันตรงขึ้นไปนะครับลูกค้าข้างบนไว้มัดนะครับ เราก็ขึ้นทรงกันแบบง่ายๆครับ ใช้หวีเล็กครับ เป็นพระเอกครับวันนี้ เราก็สะบัดข้อมือนิดๆครับตะแคงตามขอบใบหูลูกค้านะครับ ผมจับไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ลองหวีต่อนะครับ ข้างบนเราจะตัดไปแบบเสร็จไปเลยนะครับ ผมมันจะไม่ อะไรมากมายครับ เพราะลูกค้าข้างบนจะไว้มัดนะครับ จะไว้แบบตรงสไตล์แบบมัดแบบ เท่ๆแบบครับ แบบวัยรุ่นนะครับ เราก็กันคงกันขอบให้เรียบร้อยครับ วันนี้จะเอาเอาแบบง่ายๆครับ ตัดแบบโบราณนะครับ ช่างสมัยก่อนนะครับ วันนี้จะไม่ใช้รองเบอร์นะครับ ผมจะใช้หวีเล็กขึ้นทรงให้ ให้เป็นทรงเลยครับผมให้มันเจ็บตีนเจ็บอะไรเรียบร้อยครับ ให้มันเสร็จไปเลยนะครับ เราจะทำงานแบบทีเดียวจบนะครับ ผมไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ตัดแบบบ้านๆเลยครับ แบบสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนเขาไม่มีหวีเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ เราใช้หวีเล็กขึ้นทรงตลอดนะครับ เก็บงานไปในตัวนะครับ ผมจะไม่ไม่มีการ ใช้หวี ใช้เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ เราไล่เฟดด้วยหวีเล็กเลยครับผม ข้างบนลูกค้าจะไว้ มัดนะครับ ข้างหลังก็ เสยขึ้นนิดนึงครับใช้แบตเตอรี่เสยขึ้นหน่อยแล้วก็ลองหวีต่อนะครับข้างบน ข้างหลังลูกค้าต้องการทุยนิดนึงครับ เวลามัดมันจะออกมาสวยนะครับ ผมถ้าแบนมากก็ไม่เท่ครับ ให้เป็นทรงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ดูงานไปประมาณก่อนนะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ขึ้นทรงด้วยหวีเล็กนะครับผม จะขึ้นทรงแบบ ขึ้นให้ไล่เฟดขึ้นไปนะครับ ผมให้มันนวลให้มันนวลดำขาวนะครับ ผม มันต้องไล่ไปเรื่อยๆครับ ก็ขึ้นทรงกันง่ายๆครับงวดนี้ จะไม่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ เราก็จะขึ้นทรงกันด้วยหวีเล็กนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ผม ลูกค้าบอกข้างบนจะไว้มัดครับ เราก็จัดไปครับผม แต่งตรงแต่งจอนให้เหมือนจะเสร็จเลยนะครับ ผมไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ เราใช้หวีเล็กเลยครับ หวีเดียวจบนะครับผม ก็ใช้ ฟันแบตเตอรี่สะบัดนิดนึงครับเพื่อสีมันขาวนิดนึงครับเปิดแล้วเราก็ลองหวีขึ้นบนนะครับ ไล่มันคล้ายๆไล่เฟดขึ้นไปมั้งครับ ข้างหลังก็เหมือนกันครับสะบัด ขึ้นฟอนต์ปัตเตอร์เลียนเก็บตีนหน่อยนึงครับแล้วลองหวีต่อนะครับ มือกับปัตเตอร์เลียนต้องสัมพันธ์กันครับให้มันเป็น แบบ รู้ใจกันเลยนะครับผมปัตเตอร์เลียนขึ้นหวีขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เก็บตีนให้เรียบร้อยครับ จะได้เป็นทรงแบบ ลองทรง เปิดข้างสูงครับ ข้างบนไว้มัดนะครับผม สไตล์วัยรุ่นนะครับ คลิปนี้เราก็ให้ดูกันแบบยาวๆนะครับผมแบบเรียวๆยาวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับขึ้นทรงเสร็จนะครับ ข้างบนลูกค้าจะไว้นะครับเดี๋ยวก็แต่งนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะกันนะครับ ทีนี้เราก็ไปแบบไวๆนะครับเราเราต้องกันขอบอีกทีนึงครับกันขอบให้มันเป็นทรงสวยงามขึ้นนะครับผม จัดสอบก็จัดขอบให้เรียบร้อยครับให้มันดูแบบเป็น มีมิตินะครับ มีสวยงามนะครับผมมองไกลๆก็จะเป็นทรงสวยๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่กันมันก็จะไม่เท่นะครับใช้แบตเตอรี่กันขอบอีกทีนึงครับสร้างให้มันโค้งสวยๆครับสร้างจอนเท่ๆนะครับผม เราจะกันไว้ก่อนครับเดี๋ยวลงใบมีดที่หลังนะครับ ข้างหลังก็จับใบหูลูกค้าไว้นิดนึงครับเพื่อการเล็งนะครับเล็งให้มันตรงนะครับ อันนี้เราก็ขึ้นคร่าวๆไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเล็งอีกทีนึงครับตอนจะกันอีกทีนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับต้องกันนิดนึงครับถ้ากันมันจะสร้างจุดเด่นอีกนะครับถ้าเราไม่กันก็เหมือนเรียบๆธรรมดานะครับ ถ้าเรากันก็จะสร้างความเงาความเท่ขึ้นอีกครับผมความ ชัดเจนนะครับ การตัดผมนะครับถ้าไม่กันก็ไม่เท่นะครับผมมันต้องกันสวยๆนะครับ บางทีตัดผม สวยๆนะครับแต่ว่ากันไม่ดีก็ดูออกมาไม่ดีนะครับดูไม่เท่นะครับผม การกันก็มีส่วน ให้งานออกมาดีนะครับผมถ้าเราไม่กันเลยมันก็ ไม่เท่ครับ เวลาถ่ายรูปมาก็จะไม่ ทรงไม่เท่นะครับผมก็เรากันจะเท่กว่านะครับพอเรากันเสร็จแล้วก็ปัดให้ลูกค้านะครับทำความสะอาดนิดนึงครับผมปัดให้เรียบร้อยนะครับให้มันดูเกลี้ยงเกลานะครับให้มันดูไม่คันนะครับผมต้องปัดเสร็จผมออกนะครับ เดี๋ยวเราจะกันกันกันเลยนะครับผม ปัดเสร็จผมแล้วก็กันกันเลยครับ ลูกค้าไม่ซอยไม่อะไรออกนะครับผมก็เราไว้ยาวนะครับ เราจะไว้มัดบนนะครับ ตรงไหนไม่ดีเราเก็บอีกนิดนึงครับเก็บนิดๆหน่อยครับมันไม่ตรงนะครับผม อาจจะมองไม่ชัดเจนแล้วก็เก็บนิดๆครับ ก็ ดูนะครับเช็คอีกทีครับว่ามันจะ ดีไม่ดีนะครับเราก็ดูนะครับตรงไม่ตรงครับแล้วก็ มาถึงการ ขั้นตอนกันกันเลยครับผม เราก็ทาครีมทาเรียบร้อยครับเราจะกันเลยครับ กันแล้วก็ สร้างแบบไปแล้วครับเราก็กันตามแบบที่เราสร้างไว้นะครับตามตามแนวตามที่เรากันไว้แล้วนะครับผมมันก็ งานเราก็ เร็วขึ้นละเอียดขึ้นเร็วขึ้นแล้วครับ การกันผมนะครับต้องดึงหนังให้ตึงนะครับผม ถ้าดึงไม่ตึงลูกค้าอาจจะมีแผลได้นะครับผมเราต้องดึงหนังให้ตึงนิ้วโป้ต้อง ทำหน้าที่ดึงหนังนิดๆนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเจ็บด้วยแล้วแล้วก็ ปลอดภัยดีนะครับเพราะเราไม่ดึงมันหนังมันจะไม่ตึงครับเดี๋ยวมันจะบาดนะครับ เราก็ใช้นิ้วโป้เรานะครับ ตามไปเรื่อยนะครับผม ดึงให้ตึงนะครับผมก็ดึงไม่ตึงมันจะบาดนะครับ มันต้อง safety นิดนึงครับผมตอนนี้เพราะว่า เราอยู่กัน ขั้นตอนกันใบมีดต้องระวังนะครับ ถ้ามันเป็นอะไรมามันบาดมาเราก็แก้ไม่ทันนะครับเราต้องระวังไว้ก่อนนะครับผมป้องกันไว้ก่อนนะครับ อย่าประมาทนะครับใบมีดนะครับ ไม่เข้าใครออกใครนะครับ แม้เจ้าของมันยังไม่รู้แล้วครับใบมีดครับมันบาดได้ทุกคนนะครับ ก็กันขอบกันอะไรเรียบร้อยนะครับผม กันยาวๆลงมานะครับเราสร้างแนวไว้แล้วเราก็กันตามแนวแล้วนะครับผมไม่ต้องเล็งอะไรมากมายนะครับ เพราะเราโค้งไว้สวยแล้วนะครับผมเราก็กันให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ เพื่อสร้างให้เป็นแบบ อยู่ได้นานครับ กันก็เป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะลบรอยได้นะครับผมเขาไม่กันก็อยู่ประมาณวันสองวันนะครับ เราต้องกันให้เรียบร้อยครับ โกนอ่อนคนอ่อนก็โกนให้หมดครับใต้โค้งใต้ ข้างหลังนะครับ ใต้ถอยนะครับผม เราก็ให้ดูแบบ เรียวๆกันเลยนะครับผมง่ายๆนะครับ
ลูกค้าหนวดหนวดเขาออกหมดนะครับ
วันนี้ก็ถ่ายทำตอนเช้านะครับแสงก็โอเคนะครับวันนี้ครับ บางวันก็
จะได้ดูหนุ่มขึ้นอีกหน่อยนะ
ร้านเราแสงเยอะนะครับเพราะร้านกระจกนะครับ
ไว้หนวดด้วยมัน
อาจจะภาพไม่ชัดเจนมากนะครับวันนี้โอเคนะครับผม ลูกค้าก็ยิ้มไปในตัวครับไว้ใจช่างมากนะครับหลับตาเลยครับ
หนวดเขาโกนบนแล้วลูกค้า ข้างบนเอาไว้ยาวใช่ไหม บนไว้มัดนะครับผม
ข้างบนเราไม่ออกนะครับเราเรามัดนะครับข้างบนนะครับผม
เอาไว้มัดสักหน่อยหนึ่งนะครับจะดู
เราจะมัดเท่ๆนะครับ
วัยรุ่น
แต่วันนี้ให้ลูกค้ามัดเองนะครับเราจะหวีให้ดูเดี๋ยวเราโกนหนวดโกนเขานิดนึงครับแต่ดูหล่อไม่หล่อครับดูนะครับกันกันหนวดนะครับต้องดึงให้ตึงเหมือนกันนะครับต้องระวังเหมือนกันนะครับผม มันบาดได้ทุกเวลานะครับใบมีดนะครับไม่ค่อยไม่เข้าใครออกใครนะครับผม เราก็ทำงานให้ดูคร่าวๆนะครับผมไม่ดูมากนะครับดูแบบ การกันหนวดกันหน้าเป็นยังไงนะครับผม ก็ดึงให้ตึงนะครับ ถ้าดึงไม่ตึงก็จะบาดลูกค้าได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับดูงานไปก่อนนะครับคร่าวๆนะครับผม โกนหนวดโกนเขาแล้วก็จะดูเกลี้ยงเกลานะครับ ดูสะอาดสะอ้านนะครับผม ถ้ากันหน้ากันหนวดเสร็จก็ทาปงทาแป้งก็ง่ายนะครับมันจะได้ติดหน้าดีนะครับผมถ้าเราไม่กันออกก็ ทาคงทาครีมก็ไม่ดีนะครับ กันจะดูหนุ่มขึ้นอีกหน่อยนะครับผม ก็มีอะไรมากครับ ก็บรรยากาศภายร้านก็ประมาณนี้ครับผม เราทำงานตอนเช้าครับลูกค้ารายแรกนะครับผมก็ยังไม่มีคนมานะครับบรรยากาศเราก็ให้ดูรวมๆนะครับผม ร้านบ้านนอกบ้านนอกครับบ้านๆครับไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ก็ประมาณนี้ครับการหน้าโกนหนวดนะครับ ลูกค้าก็เพลินนะครับผม ตอนนี้คือ อยู่ในการพักผ่อนนะครับ โอเคไหมครับลูกค้า
ครับ
เออตัดกันกี่ปีเราเนี่ย
ห้าปีแล้วครับ
โอ้ห้าปีนะครับ ลูกค้านะครับ ข้างบนข้างบนลูกค้าจะไม่เอาออกนะครับ ผมจะไว้สมัดมัดบนเนาะ
ครับ
เพื่อทำงานแล้วจะมันจะไม่ได้รำคาญเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
ก็ไว้ยาวนะครับ ผมก็ประมาณนี้ครับ เปิดข้างลองทรงสูงนะครับ ข้างบนไว้มัดนะครับ ผม ลูกค้าก็มาไกลนะครับวันนี้ ประมาณนี้ครับ ผมเปิดข้างรองทรงสูงครับ ข้างบนก็จะยาวหน่อยนะครับ แบบสไตล์วัยรุ่นนะครับ ใครลงมาก็จะประมาณนี้นะครับ ผม เสยได้นะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดกำลังใจช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ ผมจะได้มีทรงผมใหม่ๆมาให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ เปิดข้างนะครับ ลองทรงนะครับ บนไว้มัดนะครับ แต่นี่เราไม่มีเวลาให้มัดนะครับ เราเอาปล่อยเท่ๆไปก่อน <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ